อาตมาเคยไปนั่งโดยบ่จับมาแล้ว เท่หลายก็ได้พระอยู่นี่เก้าอี้อยู่นู่นเลย โอ้ยเพื่อความปลอดภัยของสันหลังและก้นกบก็ต้องจับตรงไหนได้แม่เด้อ เอาเอาเบิ่งภาพผู้ใดบ่เห็นก็จะว่ากันกล้องกับสู้ไม่เพิ่นเบิ่งเด้อเอาเอาเบิ่งตั้งแต่แรกเลยเนาะภาพอินเดียเนาะเห็นหลวงพ่อพระครู่เพิ่นไปอาตมาก็เคยไปเที่ยวนึงอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้นี่พระอาจารย์คมสอนคนขอนแก่นเว้าไทยก็เก่งอังกฤษก็ได้ภาษาฮินดีฮินดีก็ได้พนางภาษาของข้าเจ้าทั้งอินเดียพุละนี่นี่ภาพขอท่านภาพขอท่านโอ้เคาะขันปองแปงปองแปงเนี่ยเขาเจ้าไหวเข้ามาก็ยืนมือเข้ามาตะลิโตนตะลิโตน นี่เลยนี่ขอท่านนั่งอยู่ตรงนั้นเขาคิดจะกูดกุฏิพุทธเจ้าอยู่ตรงเทิงมูละกันทกุฎีกุฏิน้อยน้อยไหม ประมาณจัก ประมาณไหนเลยนี่แหละประมาณนี้แหละโยมโอ้หลวงพ่อพุทธทาสเพิ่นไปเพิ่นเห็นไหมเราจะไม่มีอะไรเกินพระพุทธเจ้าพะนะเออสมองสุเกียรติอันนี้นี่นี่กุฏิเพิ่นกุฏิเพิ่นโยมบอกท่านได้ไปไหนใครยังไม่เคยไปอินเดียยกมือสิ นี่แล้วก็เลยเอามาฝากก็มาฝาก หลวงพ่อพระครู่เพิ่นอยู่ปัตตานีเพิ่นไปยี่สิบสองปีบ่เสียจักบาทสมปองพะนะอยากมาอินเดียฟรีไหมโอ้ของฟรีไปเลยก็มากแล้วเนาะ ไปเทศปัตตานีให้หลวงพ่อก่อนพะนะ ทำไมอ่ะปัตตานียะลานราธิวาสจะได้มาอินเดียฟรีทุกปีเป็นโบนัสถ้ารอดพะนะ ก็ถ้าไม่รอดนะครับไม่รอดจะได้มาได้ยังไงพะนะ โอ้ยผมพอจะมีตังค์เหลืออยู่บ้างมาเองก็ได้ครับผม ยังไงสมปองก็ต้องไปปัตตานีทำไมครับเอ้าก็วันนั้นโยมมาทำบุญที่วัดเยอะก็เลยประกาศบอกโยม อาตมาจะนิมนต์พระมหาสมปองมาเทศที่ปัตตานีให้ได้ไม่ว่าเป็นหรือตายพะนะ เอาผมไปเป็นเป็นซาสนุกผมตายแล้วผมก็จะเทศประมวลดอกก็บอกกันอยู่โอ้เอาเมื่อกี้ที่บอกไว้เนาะนี่แม่น้ำคงคาคือที่หูอยู่ดอกเนาะ นี่เลยไปกราบพระบาท พอเฮาพอเฮาเมืองกุสินาราเป็นปรินิพพานอยู่หันน้ำตาไหลสู่คนโดยไม่ได้นัดหมายโยมเอ้ยอาตมาน้ำตาไหลกว่าคนอื่นสองเท่าอืมพระออกโทรทัศน์จะเป็นเป็นพระดาราดามาเนาะ over action พะนะไม่ได้ over โยมบริเวณตรงนี้คนคุกเข่าบ่อยลื่น พอเมินปั๊บหัวฟาดฝ่าพระบาทดังปักเลย เหมือนพ่อจะบอกกับเราสมปองเอ้ยบรรยากาศดีๆเหมือนที่นี่ก็มานะนี่สำนักสงฆ์พุทธปารมีนี่บรรยากาศอาจจะไม่ดีขนาดนี้ไหมอาจจะไม่ดีขนาดนี้ผมมีหอดสองไม่เห็นไหม มีสายอ๋ออันนี้มาดัง มาดังกับเอาเก้านี่แหละเนาะ มาเทศตลาดเด้อ อันนี้หูซึกไปเองนี่หูซึกไปเองแต่ก่อนเนี่ยพักเป็นอาทิตย์ย่อมพอย่อมแม่เอ้ยพอกลับจากอินเดียเนี่ยพักแค่สองมือพักแค่ยังล่ะพักกับว่าได้พักดอกเนี่ยมืออื่นมือฮื้อเนี่ยลูกน้องล็อกเอาไว้ให้ทีมงานทีมงานเอาไว้ลูกน้องดอกเอาไว้อยู่น้ำพอน้ำแม่ กลับไปหาพ่อหาแม่สู้เดือนได้นี่คันเบิ่งตารางงานอาตมาเลยสิตะลึงปาดงานหลายปานนั้นเพิ่นคือเว้าน่วหัวมวนตลอดก็ดูพ่อแม่อาตมาสิโยมดูดูดูมีลูกพ่อลูกแม่มีคนบอกส่งสายตามาอยากเห็นหน้าพ่อแม่อาตมา มีคนอยากเห็นดอกอาตมาอยากนำเสนอ ให้พ่อแม่ดังน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้ หลายคนสงสัยทำไมพระมหาสมปองอารมณ์ดีมีความสุขก็ดูหน้าตาพ่อแม่ประมาณโยม พ่อแม่ฮาขนาดนี้ ลูกจะโสกีได้ยังไง พ่อแม่อาตมามีลูกทั้งหมดเจ็ดคน หกคนแรกรวยมากมีโรงสีมีลานมันมันพอนั่งฝักมันอยู่ไหมสับมันอยู่ไหมเอาขึ้นมันแต่พอสองทุ่มเลยได้ไหมเปิดไฟฟักคักแค่ ห้าบาทสามสิบไหมล่ะตอนนั้นโอ้ปีการนี่บาทแปดสิบสตางค์หนึ่งโอ้เฮ็ดดีเราเจ้าเนาะเอาขวนเอาดินเอาหยังออกได้พอเพิ่นก็บอกไปเลยแต่บ่ได้ตั้งใจสอนดอกเฮาต้องเฮ็ดให้ดีล่ะอย่าไปเอาหยังปลอมปนพ่อไปขายมื้อนี้แม่ลูกน้องก็เจ้ากระเทให้เต่าแก่เบิ่งตรวจสอบอ้อเต่าแก่ย่องพ่อแม่อาดมีแต่เนื้อมันแห้งดีด้วยพะนะไม่มีดินไม่มีข้วนเอ่อไม่ไม่ไม่มีขั้ว มาปะปนเลย เอาใจเขามาใส่ใจเฮาเนาะหลานเนาะเฮาเฮ็ดดีเพิ่นก็ส้มเฮาเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ว่าเฮาแล้วเฮาเป็นคนซื้อเบิ่งล่ะเขาเจ้าเอาของปลอมปนมาแล้วเฮาสิดีใจบ่บ่ดีเนาะแล้วเขาบอกว่าเราไปเลยล่ะอาตมาน่ะนั่งรุ่นยานเราสับนิ้วตะของ มันสองทุ่มแล้วนะ เฮ็ดแต่เฮาฮู้ว่าเออตั้งใจเด้อเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่มันดีเด้อนี่ครอบครัวคุณธรรมเพิ่นบ่ได้ตั้งใจดอกเพิ่นก็บอกไปของเพิ่นเลยบอกว่าสัจจะซื่อสัตย์เพิ่นบ่เว้าเด้นี่ย่อมพออาตมา ส่วนแม่อาตมานั้นมีอาชีพกึ่งสุจริตกึ่งทุจริต <coughs> ขายหวยโยม นี่ไต่เต้ามาจากผู้บริโภค สมมติมื้ออื่นหวยออกมาแล้วไม่ยาตานมาแล้วกระป๋องแป้งกระป๋องแป้งไม่ได้ทาตัวนะเอาไปทาให้โคนต้นไม้ใหญ่ เอานิ้วลูบด้วยแถวบ้านเรียกขูดในขณะที่ขูดมีเสียงมาจากโคนต้นหมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ แต่ได้ต้นแต่ได้ต้นแม่ตะของ อาตมาเนี่ยอยากหามย่อมซื้อหวยแต่เนื่องจากแม่อาตมายังเล่นอยู่ อาตมาก็เลยไม่กล้าห้าม เมื่อนั้นกาละแม่ผู้หญิงถึงผู้หญิงช่องสาม มีวิธีเล่นหวยให้รวยนะคะสำหรับท่านที่เลิกไม่ได้เอาเขาก็ตั้งใจฟังเอาไปฝากแม่นะ สมมติคุณผู้ชมซื้อห้าตัวใช่ไหมคะสองหนึ่งสองหนึ่งตัวเท่าไหร่คะร้อยหนึ่งเอากระปุกออมสินมาห้ากระปุกเลยค่ะหยอดไปเลยหนึ่งร้อยสองสองสี่หนึ่งร้อยสองสามหกหนึ่งร้อยสองสี่แปดหนึ่งร้อยสองห้าสิบหนึ่งร้อยสองหนึ่งศูนย์เนี่ยว่าไปเนาะ หนึ่งร้อยห้าร้อยบ่ายสองคุณผู้ชมลุ้นเลยนะคะ เลขที่ออก สองสองสอง สุยปัดเลยแม่ สูตรคูณบ้านไหนสองสองสองนะเขาไม่แต่สองสองสี่ เขาเสียเงินแล้วเขาบ่มีสิทธิ์ไปจับเงินอยู่ในกระปุกออมสินนั่นงวดวันที่สิบหกเขาก็ล้างแค้นตัวสามหนึ่งสามสองร้อยเลยสามสองหกสองร้อยสามสามเก้าสามสี่แปดเออสามสี่แปดเท่านั้น สามสี่สิบสองสูตรคูณบ้านไหนสามสี่แปด สามสี่สิบสองหยอดไปเลยสองร้อยสองร้อยสองร้อยบ่ายสองเลขที่ออกสามสองหกเอ้ามาจนได้เป๊ะเลย เสียเอาเงินมาใส่บอคันสิใส่กับงัดกระปุกออมสินออกมาคันเจ้าบ่ใส่เจ้าก็เอาไว้ในหันสิ้นปีไปงัดเบิ่งเลยสองแสนเจ็ด รวยเลยเสียเอาไปทำบุญก็ได้เสียเอาไปยังก็ได้เรียนเองรุ่นเองสำหรับคนที่เลือกบ่ได้สำหรับใครที่เลือกได้หรือว่าบ่เรียนอยู่แล้วอันนั้นก็บ่มีปัญหาผู้ใดยังเลือกว่าได้อย่าคิวเด้อ อย่ายกมืออายลูกอายหลาน ก็บ่ว่าดอกว่าเห็นว่าโยมรุ่นกันบางคนก็มาทำบุญนั่นแหละเนาะบ่ว่ากันดอกเอ้า เด็กชายสมปองเกิดมาเป็นลูกคนที่เจ็ดหกคนแรกรวยชายสามหญิงสามเดี๋ยวอายคนโตอาตมาก็จะมาโซ่โตอีกจักหน่อยนี่ละ พ่อเด็กชายสมปองนครเด็กสงเกิดมาเป็นลูกคนที่เจ็ดไฟไหม้บ้าน ที่หามาโยมคือกาหัว ป๊าดโยมคนนี้แม่ไฟไหม้บ้าน <coughs> นะ คือเป็นคนมาความรุนแรงจังสั้น แม่อาตมาก็คือโยมนี่ล่ะเป็นคนมีคุณธรรม บ่ด่าลูกเด่นไฟไหม้บ้านเนี่ยคุยกับพ่อได้แม่อาตมาแม่ยายตาลน่ะนะเอาแม่ตาลคือผู้ใดเอากับแม่ละเนาะตาละพุตโตก็ชัดเจนอยู่แล้วตาละแม่คือตาลพุตโตกับลูกตาละพุตโตลูกของยายตาลนั่นแหละ เอาซื้อแม่มาตั้งสายาคิดเองบ่บ่กล้าคิดเองดอกบ่สลาดปานนั้นเลียนแบบท่านพระสารีบุตรพระสารีบุตรเดิมชื่อว่าอะไรโยม ขอบคุณมาก ในทุกคำตอบที่ถาโถมเข้ามา อุปติสสะแม่เพิ่นซื้อสาลีก็เลยเป็นสาลีปุตโตลูกนางสาลีโมคคัลลาโนลูกนางโมคคัลลี เด็กผู้ชายคนไหนที่โตขึ้นไปอายุครบบวชเอาซื้อแม่มาตั้งสายาได้บักลาเด้อ แต่ต้องเบิ่งซื้อแม่นั่นเลยล่ะถ้าแม่ซื้อเจ้ยอันนี้บ่ได้ เจ้ยปุตโตลูกไม่ใหญ่เจ้ยพะนะ ถ้าแม่ซื้อทองว้ายเป๊ะได้แล้วสุวรรณปุตโตลูกใหญ่ทอง ถ้าแม่ซื้อสีอันนี้ให้ง่ายครับ คัลเลอร์ปุตโตลูกใหญ่สี กระเบิงซื้อแม่นั้นมาเป็นภาษาบาลีได้บ่ อาตมาตาลปุตโตตอนเป็นเณรนางแอบคิดคือสิเจริญเนาะเขาเอาซื้อแม่มาตั้งสายาก็เลยตัดสินใจไปขอหลวงพ่ออุปชาเพิ่นก็ใจดีใจดีขอตั้งสายาเองนะครับเด้อสายาหยังล่ะล่ะตาลปุตโตแปลว่าหยังอ่ะลูกของต้นตาลวะโอ้ยไปจะมาเกิดต้นตาลนะสั้น ลูกของแม่ตาลครับผมโอ้ยช่างคิดแต่สมปองเนาะเจริญเจริญนะพะนะเจริญอีหลีตัวล่ะ ตอนแรกว่าจะเอาซื้อพ่อใส่น้ำพ่อซื้อเอกสนธิสมาธิกันก็เป็นตาเลกับปุตโตลูกตาเอกยายตาลแต่ฟังแล้วมันเป็นตาเลตาเลไงก็ไม่รู้ เอากลับไปที่แม่อาตมา ลูกคนที่เจ็ดเกิดมาบ่โดนหนักไฟไหม้บ้านแทนที่จะด่าเราคุยกับพ่อเสยเลยพ่อ ลูกของเราคนนี้มากเล่ากลางเลยแม่มากเล่าทั้งกรุงเทพลูกของเราคนนี้ต้องมีชื่อเสียงในอนาคตอย่างแน่นอนเลยพ่อทำไมล่ะแม่เพราะลูกคนนี้เกิดมาฮอตมากนะ ร้อนแรงถึงขั้นไฟไหม้บ้าน ขนาดบ้านเรายังลูกเราไม่อยู่เลยพ่อ เราสร้างบ้านใหม่ดีเลยพ่อ ทายลูกก็บอกผมนะครับได้ผมจะได้ หุบปากคนอย่างเรียบร้อยแต่มาอาปากเห็นลิ้นไก่ถึงว่างน่ะ บอกกันแค่พายลูกก็ต้องบอกกันจะได้หวีผมให้เรียบร้อย ปานนี่ให้หวีเนาะ <laughs> จากแล้วน้องมันกวนมาเศร้าไหมเออเหลือผมอยู่สองเซนนึงนะคือว่าตัดออกให้เขาเนี่ยจงเอาไปกินข้าวแรงพะเนี่ย ที่มาหาบอกจังสั้นแบบเป็นพระเป็นเจ้าตลอด ฮอดได้แล้วล่ะ ลูกของเราฮอตมากมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนโอ้บดาลูกแม่ ลองนึกภาพถ้าแม่อาตมาด่าอาตมาเนาะวิไอ้ล่องจุนภาษาจีนเขาเรียกว่าตัวซวยตัวซวยอาตมาก็สิกดดันประสบประสั้นพ่อแม่ ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นเด็กแว้นเด็กสกอย ผู้ชายก็เป็นเด็กแว้นผู้หญิงก็เป็นเด็กสกอยสิ่งมอเตอร์ไซค์ตัวตัวไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์มีเสียงสองอย่างใช่ไหมลูกเอาใจวัยรุ่นแน่นอนวัยรุ่นเริ่มเงียบแล้วมอเตอร์ไซค์บุญกับมอเตอร์ไซค์บาปมอเตอร์ไซค์บุญดังยังไงสตาร์ทได้แล้วบุญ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 สตาร์ทติดสังฆทานสังฆทาน ปัจจัยปัจจัยดอกไม้ธูปเทียน บอกถึงปัจจัยแล้วโอ้หลวงพ่อพระครูเพิ่นบอกว่านี่คือไหเงินพะนะได้มาจากทุ่งยอดเขาคันเทศเราถือใจโยมก็ให้โยมมาทิปได้ป้าดปานนักร้องเนาะ เอานับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปหนึ่งห้าสิบบาทเด้อ พอได้หัวปั๊บก็มาหยอดเด้อถ้าไม่อยากเสียเงินก็อุบไปอุบไป เริ่มเลยมุกแรกพูดแล้ว มีการบอกพร้อม เราจะรู้ว่าเราเร็วตอนไหน เราจะรู้ว่าเราเร็วตอนไหนโยม ตอนเราเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลเพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่าดีขึ้นหรือยังดีขึ้นหรือยัง คนไหนย่านเสียเงินบ่เงี้ยบ่บ่บ่หัวเลย เงียบปิดกันเนาะ ปีที่แล้วใครกินเจบ้างผู้ใดจอปลอจีนปนลาว กินเจมีข้อห้ามหลายอย่างผักฉงผักฉุนก็ว่าไปหนึ่งในนั้นก็คือห้ามร้องเพลงกินเจร้องเพลงไม่ได้เพราะว่าเพลงมันมีเนื้อ ไม่หยอดแล้วนี่ไม่ได้หัวไม่หยอดแล้วนี่ ไม่ต้องดอกแล้วแต่แล้วแต่ไม่ต้องว่ากดดันโยมปะนั่นกลับไปเรื่องพ่อแม่แต่ว่าต่อไม่สิออกนอกเรื่องโพดครอบครัวคุณธรรม แม่อาตมานางตานครสงฆ์ปัจจุบันนี้นอกจากดำรงตำแหน่งมารดาพระมหาสมปองแล้วพูดแล้วฟังดูยิ่งใหญ่ ดำรงตำแหน่งมารดาพระมหาสมปองยังดำรงตำแหน่งเบาหวานด้วย และเป็นประธานที่ปรึกษาความดันกับหัวใจแห่งชาติ ประมาณว่าสภาพุทธบริษัทโอ้วังสะพุงเลยพอแล้ว แม่เป็นสู้โลกไหม ล่าสุดโยมเอ้ยไปกินปลาจอมแซ่บหลายหน่อยเอ้ยแม่ก็เลยไปซื้อถ้วยสอง สมโอบ้านเขาบ่เคยแซ่บแม่น่ะปีกายปีกายแซ่บแม่ปีนี้แม่หมายถึงว่าหมายถึงปีกายเด้อแม่ก็เลยกินผสมกันนั่นแหละส้มโอกับปลาจอมโยมเอ้ยอุจจาระกันเด้อบ่ได้กินยังอยู่ขออภัยอุจจาระแตกอุจจาระแตน ไปเข้าโรงพยาบาล คนไข้เพิ่นก็หลายมดขึ้นมดมือเพิ่นก็บ่รักษาไอ้อาตมาก็เลยใส่เส้นฮะเป็นยังไงนี่ เริ่มแล้ว ปาด เอาสิแลฟังได้บ่ดีผู้ใดใส่บาตรเก็บโตตนคนของใหญ่ใหญ่ใหญ่ แอคโคแอคโค บ่อะไร เก็บโตตนขนของใหญ่บ่อะไรสตรีเพศถึงสิสวยเลิศล้ำกะบ่ยุงดอกยางนั้น เออผู้ใดทำบุญเศร้าบาทห้าสิบบาทร้อยบาทห้าร้อยบาทขึ้นไปนั้น ให้ได้เป็นเศรษฐีผู้ใดบริจาคห้าสิบตังค์ให้ย่างต่ำดอกต่อลม ทำบุญบ่เต็มบาท ห้าสิบสตางค์นึงก็กล้าเฮ็ดเนาะ เฮ็ดโลดบ่ว่ากันดอกบ่เล่นบ่ว่าหัวซื่อเด้อบ่ต้องมากันเลยดอกเด้อเอาไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกับทั้งวัดทั้งสำนักสงฆ์เพิ่นก็ได้ เราเล่นบ่หัวซื่อ โอ้แบ่งยี่สิบแบ่งห้าสิบแบ่งร้อยแบ่งห้าร้อยแบ่งพันคุยกันไหม คุยคมกันเนี่ย พี่แบงค์พันครับส่วนมากพี่จะอยู่ไหนครับอ๋อส่วนมากพี่ก็อยู่ที่ห้างนะเย็นมากเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลย แล้วแบงค์ห้าร้อยเธออยู่ไหนฮิอ๋อผมก็อยู่ข้างๆพี่นั่นแหละครับอ๋อดีมากเลยอยู่ห้างเหมือนกันเย็นเนาะ <coughs> แบงค์ร้อยเพิ่นก็เลยเอ่อ แล้วแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเหรอ บอกตกไทยไทยตกลาวเนาะ แล้วแบงค์ร้อยล่ะคือแล้วเธออยู่ที่ไหนส่วนมากผมก็อยู่ที่เซเว่นนะครับร้านคงร้านค้าผมเข้าไปเรื่อยครับแล้วแบงค์ห้าสิบเราอยู่ที่ไหนเธออ๋อส่วนมากหนูก็อยู่ใกล้ๆพี่แบงค์ร้อยนั่นแหละค่ะโอ้คุยกันไหมแบงค์ยี่สิบโอ้ยก้มหน้าตอกมอกอยู่ไหม แบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยข้ามกันตอนจะว่ากันแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันกันลุ่มถามแบงค์ยี่สิบไหม แล้วเธอล่ะแบงค์ยี่สิบเธออยู่ที่ไหนโอ้แบงค์ยี่สิบเสาน้ำตาไหลได้ไหม ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ไปห้างหรอกครับเซเว่นผมก็ไม่ค่อยได้เข้าส่วนมากผมก็อยู่ตามต้นพระป่า ผมไม่ก็อยู่ในไหเงิน เวลาบางคนเขาคิดมากเขาก็เอา เอาแม็กมันหนีบผมเป็นรูหมดเลยครับ บางคนครับเอาหลอดครับใส่ไม้ครับหนีบผมหันใจก็ไม่ออกครับ วันนี้เราจะมาปลดล็อกชีวิตแบงค์ยี่สิบนะโยมโดยการให้มีแบงค์ห้าสิบร้อยห้าร้อยแบงค์พันอยู่ในไหเงินนะโยมนะ ในซองในต้นพระป่าในซองพระป่านะโยมนะเข้าใจไหมโยม โอ้ยมักมักพระเทศแหล่เมื่อกี้พระอาจารย์ล่าชั่นพระเทศแหล่แล้วแหล่ภาคกลางบอกว่ากิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกืออะไรเงี้ย เมื่อนั้นไปเทศก็เล่ามาสมปองถือบาตรมานะเอาถือทำไมครับ เดี๋ยวพี่จะแหล่เอาเงินคืนให้เจ้าภาพเพราะว่าเจ้าภาพในถวายพี่เยอะแล้วปะนะสมปองมีชื่อเสียงเดินถือบาตรหน่อยนะพี่จะแหล่สมปองแหล่เป็นไหมผมแหล่ไม่เป็นละครับปะนะปาดแหล่ไปแม่โยมมักมักทำบุญไหมพระเทศแหล่เนี่ยจะเป็นได้เปรียบเนาะผู้ใดก็อยากใส่ไหมเฮาถือบาตรไปเฮาบ่ยางไปศูนย์ในเฮาเด้ทางนี้เนี่ยหลวงพี่ไม่ได้ทำบุญเลยพะนะย่านจะมาเสียเงิน จนแม่ซี่พ้นทนไม่ไหวแม่เห็นโยมทำบุญไหลแม่ซี่ก็เลยมาใส่บาตรนั่นแม่อาจารย์ล่าสั้นเนี่ยเราบ่มีสคริปต์เนี่ยเวลาเราเทศเนี่ยปฏิพันธ์ไหวพริบล้วนๆพอเห็นแม่ซี่ใส่บาตรปั๊บเอ้าแม่ชีก็ทำบุญเหมือนกันเหรอเอาพนมมือขึ้นนะเดี๋ยวจะให้พรชีพะนะ โยมกับพนมมือนั่โยมเอามือลงแม่ชีอย่างเดียวคนไม่เกี่ยวพะนะ จำกัดโยมอีกไหมครับ เราก็ให้พรซี่เลยบัดนี้เขาก็เงียหูฟังอยู่ป๊าดตั้งแต่บวชมาเขาหัวจะเคยได้ยินพรซี่ สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดหนานะ เราลองเด้ออาตมาเบาเอาอาตมาบ่กล้าลองพระเทศแหล่เพิ่นร้องเพลงได้ สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดหนาขอโมทนาหมู่มารอย่ามีเจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทางเจอแสงสว่างสิ้นเวรกันทีลาแล้วแม่ชีชาตินี้ขอโมทนา เอาท่อนเดียวนะแม่ชีนะพระอีกสองรูปก็เลยรับมุกเอ้าแล้วทำไมให้ท่อนเดียวอาจารย์ทำไมไม่ให้ท่อนต่อไปท่อนเดียวก็พอแล้วทำไมล่ะพระอาจารย์ขี้เกียจพาแม่ชีไปเล่นน้ำในลำประโดง เพราะว่าท่อนต่อไปเราเคยเล่นน้ำในลำประโดง โอ้ยจะเป็นคนคิดได้คักเนาะโยมก็ทำบุญไปหัวไปเฮาก็ได้แต่นั่งฟังเพิ่นดอกจะเป็นคักมันแน่เอาเอากลับไปหาแม่อาตมาครอบครัวคุณธรรม ไปกินปลาจ้อมบวกกระสมโอแหมท้องเสียโยมเอ้ยมดมือเพิ่นก็บ่รักษาเพราะว่าเพิ่นคนไข้หลาย อ้ายอาตมาก็เลยปะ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  มีแน่บ่ล่ะปัจจัยก็พ่อมีอยู่หมื่นสองหมื่นก็พ่อมีอยู่ละโยมหัวตะถวายมาสนอกไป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 พาแม่ไปโรงพยาบาลเอกชนเนาะพะนะเพิ่นจะได้บ่ต้องรอคิวพะนะโอ้รัฐบาลก็ได้มั้งบ่ล่ะอาตมาก็ได้ส่งเสียดายอยู่ด้วยล่ะ หักแม่อยู่แต่รักแบบเดลิเวอรี่รักนะแต่ไม่แสดงออกเท่านั้น สุดท้ายก็อ้าวพาไปโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เพิ่นก็โอ้ป่านแม่เจ้าของแม่พาไปล่างนั่นล่างนี่เข้าห้อง ไอ ซี ยู เข้าสู่ห้องอรรถที่เฮาต้องเสียตังค์หลายๆนะ อันอาตมาเงินหลายเข้าห้องยังอยู่บ่เข้าห้องเอ็กซเรย์เอ้า ภาษาท้องเสียกับเข้าห้องเอ็กซเรย์บ่โอ้เราต้องดูนะคะกระดูกเชิงกรานเบ่งมากเกินไปหรือเปล่าคะนะ จะมาเกี่ยวยังกัน เข้าสู่ห้องอรรถ หมอก็จะเป็นยางมาหาเขาเองไหมหมอก็ได้พระอาจารย์สมปองใช่ไหมครับอ๋อเจริญพรเป็นลูกของคุณตาลใช่ไหมครับ คุณตาล ผู้ใดน้อคุณตาลเนี่ยปกติไม่เคยมีผู้ใดเอิ้นแม่อาตมาว่าคุณตาลได้เทียมไงเอิ้นแต่ยายตาลยายตาลไม่ยายตาล นึกขึ้นได้อ๋อแม่เขาตัวละเนาะสนุก ก็ก็จะเอิ้นไพ่เลาะเพราะว่าคุณตาลพะนะอ๋อใช่ใช่อาตมาเป็นลูกของคุณตาลนะ อ๋อมีอะไรสงสัยไหมครับเอ้าจู่ๆก็มาถามเขาเนาะ ไม่ได้ตั้งคำถามใหม่แล้วเนาะ อ่าเอ่ออ่าถ้าแง่บวกแม่อาตมาเป็นยังไงพ้นขีดอันตรายแล้วครับพระอาจารย์นะแล้วถ้าเกิดแง่ลบล่ะถึงพ้นขีดอันตรายแต่ถ้าเกิดว่าเข้ากระแสเลือดก็อาจช็อกและตายได้ งั้นกลับไปหาแง่บวกเหมือนเดิมแล้วกันหมอนะ พอได้ยินว่าอาจช็อกและตายได้ อาตมาก็เลยกระซิบข้างหูแม่กับบ่จิตหูดอกว่าเป็นพระเนาะบ่ชิดหูบ่ชิดแม่ดอกแม่ แม่อย่าตายด้วยสาเหตุนี้นะแม่นะอาตมาอยากอายเขา โยมลองนึกภาพถ้าแม่อาตมาตายด้วยสาเหตุนั่นเนาะ งานศพนางตาลนครไทยสงฆ์ นางตาลเป็นภรรยาของนายคำพานครไทยสงฆ์มีบุตรธิดารวมเจ็ดคนบุตรคนที่เจ็ดคือพระมหาสมปองตาลปุตโตนักเทศชื่อดังประมาณหนึ่งแล้วประมาณหนึ่งเด้ พอได้ออกทีวีเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แต่บ่ทันได้ประมาณสองดอกนางตาลได้เสียชีวิตลงเพราะ ป้าพิธีกรก็ได้หัวเนี่ยเสียมารยาทในงานศพเนี่ย กราบขออภัยท่านผู้หลักผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติ นางตาลได้เสียชีวิตเพราะอุจจาระแตกตรายนะ ป๊าด อาตมาก็เสียอายเขาจะได้แม่เอ้ยสนอก แม่จะตายด้วยสาเหตุนี้แล้วเนาะแม่กับพยักหน้าได้ได้ได้พนะ รอดตัวล่ะหามือออกจากโรงพยาบาลจอย เจ็ดหมื่น มีในมดเนื้อมดโตสองหมื่นก็เลยโทรไปหาพระอาจารย์ราชันเพิ่นบอกสมปองนี่เหมือนน้องอาตมาเอ้าคันอายน้องกันก็ยืมเงินกันได้แล้วเนาะสนอก ก็เลยอาจารย์ราชันครับ เราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับเอ้าสมปองสมปองก็เหมือนน้องพี่นั่นแหละถ้าเราเป็นพี่น้องกันจริงรบกวนสักห้าหมื่นได้ไหมครับ เออพี่มีธุระนะสมปองนะ เอาเมื่อกี้คือว่าพี่น้องอยู่พี่น้องกันก็ยืมเงินกันได้นะแม่สนอกอ่าอ่าเดี๋ยวจะโอนไปให้ป้าใจดีตัวเนาะก็ได้โอนมาให้ยืมเพิ่นเดี๋ยวตอนวันนั้นได้วันได้ใส่เพิ่นอยู่เมื่อกี้เพิ่นก็จะโทรมายืมท่วงตังค์นั่นแหละ ใส่เพิ่นเรียบร้อยแล้วโอ้ย สวงสวงใจดีใจ แม่ออกมาจากโรงพยาบาลเฮาเสียเงินแล้วแม่แข็งแรงเฮามีความสุขแล้วเนาะถ้าเกิดเพิ่นเสียชีวิตเฮาไปจัดงานเพิ่นแสนสองแสนสามแสนสี่แสนมันก็บ่ม่วนดอกโยมฉะนั้นครอบครัวเฮาต้องฮักกันเบื้องหน้าแม่อาตมาผู้ใดเห็นผู้ใดบ่เห็นก็ขออนุญาตอย่าว่ากันเด้อ ขนาดเป็นเบาหวานความดันหัวใจกลายเป็นหญิงลี่เสยแม่หญิงลีศรีจุมพล ผู้หญิงหลั่นล้า หัวเสยแม่ อาตมาก็เลยซ่อแม่ แม่ ถามแม่น่ะนะซ่อแม่ แม่แม่จะเป็นเบาหวานทำไมแม่เป็นแม่อย่างเดียวก็ดีอยู่แล้วอำแม่อำแม่นึกว่าจะอำแม่อยู่แม่อำคืนไม่เป็นไรลูกมหาสมปองเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์เดี๋ยวแม่ยกให้ อย่าไปเผลอดูถูกปอซีสมัยก่อนเด้อ ด็อกเตอร์ดีๆสมัยนี้นี่เองนี่ปอซีได้แม่อาตมาเนี่ยฉลาดฉลาดพาลูกเข้าวัดนั่งสมาธิเดินจงกรมเด็กชายสมปองกันแล่นเล่นไปแล่นเล่นมาแต่เห็นแม่นั่งสมาธิก็จำจำมาไว้มันนั่งเห็นอย่างน้อเด็กน้อยบ่หูเลี้ยงน้ำดอกนอนแน่เล่นแน่กินขนมแน่ไปทะละแต่มันสั่งสมได้โยมโยมอย่าดูถูกเด้อสั่งสมไปเรื่อยๆไปดูพ่ออาตมาตาเอกตาเอก นายคำพานครไทยสงฆ์จมูกดูสันเป็นคมทรงผมก็ทำไฮไลท์ โอ้มักมุกเลยเนาะนี่เนาะ เอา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 เดี๋ยวจะมีมุกแถมให้เด้อ โอ้ยปาดเป็นรอยเนาะ ท่อนบอ รู้สึกเกินมาสิบบาทรู้สึกร้อยสิบบาทเลยนะ ทุกบาททุกสตางค์ที่ถวายมาอาตมาก็บอกเอาไปเลยดอกโยมทุกบาททุกสตางค์ที่ถวายมาอาตมาก็รับปากว่าอาตมาจะนำไปใช้ ใส่ยังกับสร้างพระถอยจะไม่อยู่กับพระหลาย โอ้ยหลังคาศาลาพังมาได้มหาสมปองพุ่นอ่ะกลับไปบ้านก็ได้เท่าไหร่ล่ะสี่แสนปาดบอกว่าป่านสี่ร้อยเนาะ ขอเวลาเนี่ยสักปีได้พอโอ้โดนโพดสามเดือนซะปาดต่อรองกันครับแท้เนาะ คู่กับมาไหนได้คู่แหละดูสิรุ่นน้องนะไม่มีสนามเด็กเล่นในพระมหาสมปองสมัยท่านมันมีสนามเด็กเล่นนะดูสิเนี่ยผุพังหมดแล้วประมาณเท่าไหร่ล่ะอาจารย์แสนหนึ่งป๊าดบอกว่าป่านพันหนึ่งเนาะ ขอเวลาจะหกเดือนนะบอให้เวลาแค่สองเดือนพุทธนะ ป่านเขาเป็นหนี้ไหม เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าวหาให้นะ เออบุญเนี่ยมันกับมาเรื่อยตัวละเนาะเฮ็ดไปกับม่วนไปกับเฮ็ดสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยแน่วัดแน่อันนี้แน่ล่าสุดแม่ยายตาลโทรมาไหมน้อยพะนะเป็นลูกไส้ลาก็ได้น้อย สองหมื่นนี่ล่ะเอาเจ้าขึ้นมาของไงแท้ ค่าหยังค่าน้ำนม ค่าน้ำนมไผ่น้ำนมไข่เด้ <laughs> เจ้าลืมบ่แม่เจ้าเป็นคนเราเอง น้อยแม่มีลูกเจ็ดคนหกคนแรกกินหมดจ้อยเจ้าได้บ่ได้กินนมแม่ แม่ต้มน้ำตาลใส่น้ำให้ห้อนในตัวพะนะเจ้าเป็นคนเราเองได้แม่เจ้าน่ะกินแตะนมงัวตะน้อยพะนะ ไปเด้อไปกรุงเทพไปเบิ่งกุฏิอาตมาห้องอาตมาบ่มีรูปแม่เลยมีแต่รูปงัวเต็มห้องเลย เวลาเมื่อบ้านนั่งรถทัวร์ผ่านฟาร์มโศกไส้ยกมือไหว้ตลอด โอ้ตัวใดใหญ่มากอย่านมงัวตลอดเนาะ อึ้มมิวอึ้มมิวมาแล้วไอติมเขาอร่อยจริงๆนะมาแล้วมีอยู่มีอยู่เอ้าว่าจะบอกเรื่องพ่อกับไปเรื่องแม่อีกแล้ว ตาเอกตาเอกจมูกดูสันเป็นคมทรงผมก็ทำไฮไลท์แถวบ้านเรียกหัวงอก พ่อใหญ่เอกแล้วจบปสามสมัยก่อนก็เลขอ่ำเก่งก็แม่สามเท่าพ่อแม่จบแค่ปสี่ เด็กได้สมปองเนาะนั่งเล่นอันดินอยู่เนาะพอยางมาแหม่กอดเลยตรงนี้พ่อใหญ่เอกสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วพนะ ปากสั่นพับๆเลยแต่มาบ่จริงบ่ใช่บ่แม่นมันบ่ถูกต้อง ทำไมแม่ต้องไปยอมเป็นเมียพ่อด้วยเด็กปสองปสามไม่เคลียร์นะโยมพอขึ้นปหกพ่อเล่นมุกเดิมดูที่จอแล้วจะฮาสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วฮ่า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  เจริญพรเด้อ โอ้ยโอ้ยขออภัยข้ออาตมามีไว้ลาดอาตมาก็บอกกล้าขาเป็นพระกลัวบาป มันก็เลยมาบังหน้าพอเอาไหมเด้อสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วฮ่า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  เอาภาพสวยกลัวไม่ฮาสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วส่วนขึ้นเลยแล้วไม่เป็นไรเมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกันเราสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกันพ่อก็รักแม่อาตมาก็รักแม่อีลาบักลาเด้อนักเรียนเด้อ พระอาจารย์สมปองคือจะเลื่อนลงเรื่องอย่าว่ากันเด้อคนกรุงเทพเขาเจ้าใส่เงินนะแม่แม่ก็เลยมีกระปุกออมสินสามกระปุกเน้นสมปองอ่ะเอาไปใช้ส่วนตัวเห็นแก่ตัวคนได้เป็นพระอรหันต์ เอาไว้เรียนแล้วก็กระปุกที่สามส่งไปให้พ่อกับแม่ตาเอกยายตาลหยอดซ้ำๆกันเด้หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันคืนแล้ว พระก็บอกไปสลาบ่กล้ายุ่งกับการเมืองดอกเพราะว่าพระบ่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาตราจำไม่ได้จำได้แต่เนื้อหาบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งคนวิกลจริตคนบ้านั่นเองสองพระภิกษุสามเณรและแม่ชีดูดูอยู่มาตราเดียวกับคนบ้าเลย คือว่าแยกมาตราให้เฮาเน่ ย่ำประส้มพระเนี่ยสมปองครับหลวงพ่อพระครูครับรู้ไหมเราอยู่มาตราเดียวกับคนบ้าเลยนะ เราจะได้ทำอะไรไม่ผิดไงครับ แต่อีสองคุณสมบัติเลือกตั้งบ่ได้ย่อมคือหูอยู่แล้วเนาะแต่อาตมาจำแต่ว่าคนบ้ากับพระอยู่มาตราเดียวกันเลยแยกให้เฮาเน่เห็นว่ากระได หลายคนโอ้คือจะเลื่อนลงเรื่องเบิ่งแต่เนาะหยอดก็จะหยอดไปเมื่อกี้เนี่ยสิบสิบสิบเริ่มหยอด ยี่สิบสามสิบสี่สิบหลายโพดสามสิบซ้ำกันซะสิ้นเดือนปั๊บเน้นสมปองกับงัดกระปุกออมสิน ของอีพ่ออีเมตะเอิญตะกี้เอิญอีพ่ออีเมสมัยจะได้แล้วยมพ่อยมแม่ ห้าร้อยหน่อยโพดงัดของต่อของตึงหกร้อยส่งไปให้พ่อให้แม่เป็นเน้นสิบปีส่งให้ยุคเก้าปีโยมเอ้ยปีแรกคือประสงปีแรกไปอยู่ขอนแก่นใส่ตะเข่าเป่าตะกับเข่าก็เอาเป็นตัวมาส่งอีกตั้งหากปัจจัยว่าต้องเบาถึงบ่มีดอกก็เลยบริส่งให้พ่อให้แม่ไม่แต่ไปขอพ่อขอแม่ย่ำกลับไปเรียนแม่ข่อยจะกลับไปเรียนบาลีเลยเด้จะข้ามได้หล่ะเด้อพะนะเอาไปใส่ล่ะหายไปประมาณสองชั่วโมงไปยืมผู้ใหญ่บ้านมาสองร้อย เฮากับบ่ฮู้ดอกใส่ยามแม่เฮาเฮาก็ไปเรียนต่อบ่ฮู้ดอกแม่ไปยืมผู้ใดมาว่าแตะฮู้บ่กี่ปีนี่แม่คันคิดดอกคือสิเป็นแสนนั่นล่ะผู้ใหญ่บ้านมาทวงแม่สองร้อยสมัยได้ล่ะตั้งแต่เน้นสมปองบวชปีแรกป๊าบพะนะ คือมาโดนแท้เนาะแม่ไปยืมผู้อื่นให้เฮาปัจจุบันนี้ออกโทรทัศน์แล้วมีชื่อเสียงแล้วบ่ส่งหกร้อยแล้วปัจจุบันนี้เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยแล้วโยม เจ็ดร้อยเนี่ยหารกันสองคนได้พอกับแม่ก็จะได้คนละสามร้อยห้าสิบเลยล่ะ อย่าเฝ้าเสื้อพระอาจารย์เด้อเด็กหน่อยเด้อกลับไปปฏิบัติดูก่อนลูกว่าเจริญจริงหรือเปล่ามันบ่ให้เสื้อเด้หลักการลามาสูตรต้องไปปฏิบัติดูก่อนแม่อาตมาขายของโชห่วย ปัจจุบันนี้เป็นโชว์สวยแล้วแต่เจริญพรแต่ขายไปไม่ยึดติดนอนที่ไหนนอนเฝ้าของเนี่ยโยม กระทิงแดงหนึ่งขวดกำไรห้าสิบสตางค์หายหนึ่งขวดต้องขายยี่สิบขวดต้องจะได้คืน อย่าไปกินฟรีดื่มฟรีเด้อกำไรอยู่กับลูกกับหลานเมิดปาดมาเลยตัวละเนาะโอ้ยเอาเดี๋ยวเอาม้วนๆได้ป่ะนี่เออเอาเอาเอาอย่าเพิ่งเข่าสาระเนาะเอาหน้าม้วนกันเนาะ น้องพี่ ขอของขลังแน่พระนะเจอพระก็ได้ของขลังอย่ามาขอพระโยมถ้าของขลังต้องไปสอนอ อันนั้นมันคุกดีครับนะกันนั่นละของขลังเขาบอกเวลาแขวนพระอย่าแขวนหลายองค์พระจะงงกันบางคนแขวนทั้งกุมารทองทั้งนางกวักโอ้ยมือปืนเสียมากยิ่งเนาะนางกวักเนาะเอากุมารทองกันเนาะกุมารทองก็เป่ามนปั๊บแผงฤทธิ์พรางตามือปืนมองไม่เห็นขับมอเตอร์ไซค์เลยไปนางกวักอิจฉากุมารทองหัวสังกะปั่นขึ้นมาเฮ็ดงานดีแท้พะนะอิจฉาเด็กน้อยถีบกุมารทองเปรี้ยงกวักมือปืนมายิงเจ้านายตัวเอง อันตรายอันตรายแล้วเวลาแขวนพระจะไปหากินเหล้าลางคนเนี่ยเฮียใส่พระเนี่ยย่างกลับบ้านเนี่ยสั้นไปสั้นมาไปมีเรื่องกับคนนะ หลวงพ่อครับช่วยผมหน่อยครับที่ไปซอยไหนหลวงพ่อยังวิ่นหัวอยู่เลย ฉะนั้นแขวนพระ มีพระห้อยคอแต่ไม่มีธรรมะห้อยใจพระไหนๆก็คุ้มครองเราไม่ได้เข้าใจไหมโยม หลวงคนไปว่าหลวงพ่อคูณไหมโอ้หลวงพ่อคะหนูมีหลวงพ่อเต็มรถเลยค่ะแขวนหลวงพ่อเต็มคอหลวงพ่อไม่คุ้มครองหนูเลยนี่มันขับเร็วเท่าไหร่เลยนางขับร้อยแปดสิบค่ะโอ้ยกูลงตั้งแต่ร้อยแรกแล้ว หลวงพ่อกับบอยู่ก็กันนะเนาะฉะนั้นนะโยมนะเวลาเช่าพระอย่าไปเช่าแพงนะพอเพียงด้วยร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้าพระจะคุ้มครองเราถ้าไปเช่าองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเราต้องคุ้มครองพระ เข้าใจไหมโยม เข้าใจเนาะอ๋อจัดให้โยมเมื่อกี้เด้อที่มาติดเด้อ เขาเรียกติดกันเทศมันติดพระมันนักร้องกลับไปหาพ่อแม่แต่ว่าต่อเดี๋ยวถึงว่าจบ พ่ออาตมาทำไร่ทำไร่มันนี่แหละโยมกระสอแล้วโยมพอเจ้าก็มาเทไทยมันมันมวนได้ล่ะเอามวนตรงไหนฟังซื้อแต่ละไร่มันพะนะ กระสิมันครับมันแน่โพด อาตมาฮ้อนกับบ่ฮ้อนเพราะว่าพ่ออาตมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตากแดดตลอดลูกๆหลานๆลูกเวลาเรียนเนี่ยทำเป็นเหนื่อยพ่อแม่เมื่อยก็เฮาเห็นบอน่ะนะเอาแล้วเนาะ มีจอชัดเลยได้บัดนี้สิสายภาพให้เบิ่งเด้ โอ้มีภาพเคลื่อนไหวให้เบิ่ง โฆษณาดังดังโยมพ่อโยมแม่ ธรรมะอย่ามาล่อตะพะเด้
ไอ้ขี้ขโมย
อย่ามบ่จัดงานเดี๋ยวถึงบ่ได้ธรรมะ ไปเบิ่งโทรทัศน์ก็ได้ธรรมะคือกันตัวละโฆษณาดังระดับโลกนะ
เอาอะไรไปออกมานี่
คนน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาทำอะไรเนี่ยฮะ ถามว่าเอาไปทำอะไร
ขโมยยาไปรักษาแม่บุญหรือบาปบาปหรือบุญ บุญหรือบาปบาปหรือบุญ อย่าไปวิเคราะห์ยากเจริญพร ขโมยยานี่เยี่ยมใส่กันเนี่ย ขโมยยานี่บาปรักษาแม่นี่บุญก็บาปครึ่งบุญครึ่งถือว่าเจ้าเจ้ากันไป เสมอกัน